<laughs> ย้อนแสงมาก
ไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่
เฮ้ย
อาจจะมืดไปหน่อย
เอ๊ะ อื
อ๋ออา
ม
อาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าปากกาหมดจะหมด
เอ เอส เอ็ม อาร์
ไม่มีแบบว่าริบบิ้นเลยใช้อันนี้ใช่
มาค่ะ มันมืดไปหน่อยฮึบ
อาจจะดำนิดนึงนะคะ
แกะไงอ่ะ
ฉีกไม่ใช่
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขาดจะดี กว่าจะมัดได้ยากมากเลยนะพี่
นี่
อันนี้เป็นอันที่แกะง่าย
<laughs> ไม่ยังไง อ๋อ ดึงด้วยกัน
ใช่ใช่
โอ้ เอ๊ะ
อันนี้แบบว่าใช้ประหยัดหน่อยเพราะว่า
ฉันขออภัย
มีอันเดียว
โอ้
ทำส่งงานครูเอากาวมา
นี่นะคะทุกคน เรามาเปิดพร้อมๆกันค่ะ
อาจจะไม่ได้มีค่ามาก
เอ๊ะแค่นี้คืออะไรล่ะคะ
โอโย
เซดึนเซดึนทาดา
อันนี้ไม่ต้องแกะนะ เดี๋ยว
เขียนว่า Happy New Year โอ้โหอย่าง Happy New Year I love ชมพู่เขียนถูกด้วย
เปิดตรงนี้นะ กลัวกล่อง
นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เว้ย <laughs> ตรงไหนนะ
ใช่ปะ
เอ๊ะ no
หรือตรงนี้ อ่ะ
เอ๊ะ <laughs> ฉันไม่รู้ โอ้
ฉันก็ลืม
ป๊อก
นี่
ตึ๊บ
ไม่มีอะไรเลย
ตึ๊บโอ้ไม่เลยใช่ปะ
ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
ว้าว รู้เลยว่านาน
ใช่
นี่นะคะ ดอกกุหลาบค่ะ น่ารักมากด
มันูยังไม่เหี่ยวเหรอ
นิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้อย่างนั้น คนน่ารัก โอ้ โอ้มืด น่ารักมาก โอ้ สว่างเกิน แล้วก็กำไลโอ
มันให้
้
มันจะให้ตอนปีใหม่ใช่ปะไปซื้อมาตั้งแต่เทอมที่แล้ว
นี่
ตั้งแต่มันไปทัศนศึกษาเข้าค่ายเอ้ยเข้าค่าย What ไปทัศนศึกษาที่อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้
นานมาก Thank you.
กำไรอันแรกที่มันให้ยี่สิบห้าบาท
<laughs>
กะจะให้เยอะกว่านี้นะแต่กลัวตังค์หมด
โอ้มืด อู้น่ารักมากเลย อุ้ย สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย